สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 27 มิถุนายนค่ะ อุตสาหกรรมเหมืองแร่ขยายไม่ทันความต้องการใช้โลหะ ซึ่งเร่งขึ้นตามนโยบายเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดของนานาประเทศทั่วโลก อันเนื่องมาจากหลายสาเหตุ อาทิ แหล่งแร่หายากขึ้นเรื่อยๆ ขาดแคลนเงินทุน ขณะสังคมส่วนใหญ่ยังไม่ตระหนักจริงๆ ถึงความสำคัญของเหมืองแร่ที่มีต่อ Energy Transition คุณโรเบิร์ต ฟริดแลนด์ มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัท Ivanhoe Mines ซึ่งสร้างรายได้มหาศาลจากการขุดแร่นิกเกิลในแคนาดา ตลอดจนค้นพบทองแดงในมองโกเลียและคองโก กล่าวให้สัมภาษณ์สำนักข่าวบลูมเบิร์กเตือนว่าใน Extreme Case ราคาทองแดงอาจพุ่งทะยานขึ้นเป็น 10 เท่า แม้ราคาฟิวเจอร์สปรับตัวลงมา 10% จากจุดสูงสุดในเดือนมกราคม เศรษฐกิจจีนฟื้นแบบกระท่อนกระแท่น บรรดาธนาคารกลางต่างพากันขึ้นดอกเบี้ยสู้เงินเฟ้อกดดัน demand แต่คุณฟรีดแลนด์มองว่าทองแดงได้ปัจจัยสนับสนุนระยะยาวจาก Decarbonization ซึ่งจีนยังคงต้องการใช้อินเดียผงาดขึ้นมา ตลอดจนแนวโน้มการผลิตสะสมอาวุธหลังเกิดสงครามยูเครน ด้าน supply จากประเทศผู้ผลิตทองแดงรายใหญ่สุดของโลกค่ะอย่างชิลีก็ไม่ค่อยโต เพราะคุณภาพสินแร่แย่ลง ต้องขุดลึกลงไปมากกว่าแต่ก่อน แถมเผชิญแรงกดดันในด้านสิ่งแวดล้อม ขณะรัฐพยายามเข้าควบคุมสต็อกทองแดงปัจจุบันอยู่ณระดับต่ำมาก เช่นเดียวกับระดับราคาหุ้นเหมืองก็แสนถูก แตกต่างจากราคาซื้อกิจการซึ่งจ่ายพรีเมียมสูงมาก สะท้อนว่าบรรดาบริษัทในอุตสาหกรรมเข้าใจสถานการณ์ดีกว่านักลงทุนทั่วไป คุณฟริดแลนด์ย้ำว่าการขยาย production ด้วยวิธี M&A มิได้ช่วยเพิ่ม supply ในภาพรวม และเขายังชี้ตัวอย่างของโลหะอีกหลายชนิด ซึ่งราคาเคยพุ่งขึ้นหลายเท่าเมื่อเกิดภาวะขาดแคลน จีนครองตลาดการแปรรูปโลหะและทรัพยากรหลากหลายชนิดค่ะ จึงมีความได้เปรียบในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด สหรัฐจึงออกกฎหมาย Inflation Reduction Act เพื่อลดการพึ่งพาจีน ด้านยุโรปก็ขยับขยายในทำนองเดียวกัน KT Mining คือสุดยอดธีมพลังงานสะอาด และเป็นหนึ่งในกองทุนที่นักกลยุทธ์ KTAM เน้นให้ซื้อสะสม เพื่อการลงทุนอย่างจริงจังในระยะยาวค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,485.32 จุด ลบ 1.34% มูลค่าการซื้อขาย 40,108 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตาม sentiment เดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศที่ปรับตัวลง จากความกังวลในเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ทำให้เป็นแรงกดดันต่อตลาดหุ้น ขณะเดียวกันค่ะยังมีแรงขายหุ้นขนาดใหญ่ออกมากดดันดัชนี ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 24,146 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.33% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 35 บาท 18 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทแกว่งในกรอบแคบๆ เนื่องจากตลาดยังไม่มีปัจจัยใหม่ที่มีผลต่อค่าเงินมากนัก และส่วนหนึ่งนักลงทุนยัง wait and see สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศ ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวพลิกปิดลบจากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจโลก อย่างไรก็ดีค่ะ นิกเกอิปิดลบเพียงเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นราคาถูกหลังจากที่ดัชนีร่วงแรงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นอกจากนี้ค่ะหุ้นในกลุ่มส่งออกยังได้อานิสงส์จากเงินเยนอ่อนค่าอีกด้วย นิกเกอิปิดไปที่ 32,698.81 จุด ลบ 0.25% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดร่วงลงค่ะ หลังจากมีรายงานว่าการเดินทางท่องเที่ยวของจีนชะลอตัวลงในช่วงเทศกาลวันหยุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งบ่งชี้ถึงความอ่อนแอของเศรษฐกิจภายในประเทศ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,150.62 จุด ลบ 1.48% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายเพื่อประเมินสถานการณ์ตึงเครียดในรัสเซีย ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดและข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐในสัปดาห์นี้ รวมถึงดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ PCE ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญ ดาวโจนส์ปิดที่ 33,714.71 จุด ลบ 0.04% S&P 500 ปิดที่ 4,328.82 จุด ลบ 0.45% และ NASDAQ ปิดที่ 13,335.78 จุด ลบ 1.16% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันจันทร์ค่ะ โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่ม Healthcare และหุ้นเกี่ยวกับการผลิตอาวุธ หลังเกิดการกบฏของกลุ่มทหารรับจ้างขึ้นในรัสเซีย ซึ่งได้ยุติลงแล้วในเวลาต่อมา CAC 40 ปิดที่ 7,184.35 จุด บวก 0.29% DAX ปิดที่ 15,813.06 จุด ลบ 0.11% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,453.58 จุด ลบ 0.11% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดเพื่อหาสัญญาณแนวโน้มอัตราดอกเบี้ย ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวเนซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา 0.3% ปิดที่ 69 ดอลลาร์ 37 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากเกิดสถานการณ์ตึงเครียดในรัสเซีย ซึ่งอาจสั่นคลอนเสถียรภาพและส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันของรัสเซีย ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลก ส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก 0.5% ปิดที่ 74 ดอลลาร์ 18 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ รวมทั้งสถานการณ์ตึงเครียดในรัสเซีย ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมบวก 0.22% ปิดที่ 1,933 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ